สวัสดีอาจารย์ที่เคารพแล้วก็เพื่อนๆทุกคนค่ะ อันนี้เป็นสไลด์ Presentation ของ Extern เอกวิสาเกสรแพทย์นะคะ ก็ในอันนี้ของเป็นงานส่งของภาควิชาศัลยกรรมของโรงพยาบาล Ramathibodi ค่ะ ในหัวข้อของเรื่องของ Pragmatic Approach Scenario ที่ เก้า นะคะ ในหัวข้อของ V T E Prophylaxis ค่ะ ค่ะ ก็ในโจทย์ของเรานะคะ Scenario นี้ก็คือดึงมาจาก Annals of Surgery June สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ก็อันนี้เป็นโจทย์ที่อาจารย์หนึ่ง paper มาให้ดูนะคะ ก็เลยไป search paper จริงมาค่ะ ก็คือมันจะเป็นในเรื่องหัวข้อของ paper คือ Individualized Venous Thromboembolism Risk Stratification Using two thousand five Caprini Score to Identify the Benefits and Harms of Chemoprophylaxis in Surgical Patients นะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นของงานของ Meta Analysis ค่ะ ก็โดยสรุปนะคะของ abstract นี้ก็คือเขาบอกว่าก็ไอ้ perioperative V T E chemoprophylaxis เนี่ยค่ะ มันจะมีประโยชน์ในเฉพาะของ Caprini score มากกว่าเท่ากับ เจ็ด เท่านั้นค่ะ โดยที่การที่เราทำเอ่อ risk stratification ก่อนเนี่ย มันจะช่วยให้เหมือนเราสามารถใช้ chemoprophylaxis ที่แบบ appropriate กับคนไข้ที่แบบเหมือนเหมาะสมว่าคนไข้คนนี้ควรจะได้เท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันจะได้ minimize risk ของ bleeding complication ด้วยค่ะ ค่ะ ก็เราได้ paper นี้มาแล้วไงต่อก็คือคำถามของอาจารย์นะคะ ก็คือให้เราหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่จะ discuss ว่างานวิจัยนี้แบบเหมือนเราควรเอาไปใช้ practice หรือเปล่า ก็คือเราก็คือมาประเมินเพิ่มนะคะ ว่าเราควรจะตัดที่ Caprini score เท่ากับมากกว่าเท่ากับเจ็ดหรือจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เพื่อที่จะเลือกใช้ peri-op เอ่อ chemoprophylaxis ของ V T E อะค่ะค่ะ แล้วก็ พอก็คือให้หาหลักฐานแล้วก็คือมาคิดต่อว่าจะเลือกวิใช้วิธีไหนป้องกัน V T E ระหว่างผ่าตัดนะคะคำถามต่อมาคือในเรื่องของโรงพยาบาล Ramathibodi เองเนี่ยเออทาง guideline เองของเราเป็นยังไงบ้างทำยังไงเหมาะสมไหม แล้วก็คำถามที่สี่ก็คือในให้หาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับของ NOAC นะคะ แล้วก็หัวข้อที่ห้าก็คือเกี่ยวกับเออโควิด pandemic ตอนนี้ค่ะว่าในส่วนของโรคโควิดเอง หรือว่าโควิดวัคซีนเนี่ยมันมีผลกับเออ V T E incidence หรือว่า V T E prophylaxis ยังไงบ้างคะในคำถามข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนะคะ จะขอรวบเอ่อข้อมูลมาเป็นหัวข้อเดียวกันนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะวิเคราะห์ต่อไปค่ะว่าเออ support หรือ disprove ในงานวิจัยเมื่อกี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วควรจะใช้งานป้องกันยังไงค่ะ ค่ะ โดยในส่วนข้อมูลที่เลือกที่จะเอามาใช้ discuss เกี่ยวกับ paper เมื่อกี้นะคะ ก็จะเลือกของใช้เป็นเกี่ยวกับ ซี พี จี ค่ะ พวก Clinical Practice Guideline นะคะ เพราะว่ามองว่าเป็นอันที่ extern น่าจะไปได้ใช้หลังจากจบไปเป็น จี พี ค่ะ ว่าควรจะทำยังไงบ้างค่ะ แบบเป็น guideline ตามมาตรฐานจริงๆค่ะ แล้วก็อันที่สองในหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเปิดรับคำถามที่ข้อที่สามนะคะ คือเรื่องของ รามา guideline ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูค่ะว่ารามาเราทำยังไง แล้วก็เป็น table content ในเรื่องสามคือเรื่องของ NOAC แล้วก็ table content เรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของ โควิด สิบเก้า dilemma ต่อไปค่ะ ค่ะในส่วนของ content แรกนะคะ ที่จะใช้ตอบคำถามข้อ หนึ่ง แล้วก็ข้อ สอง ค่ะ คือเรื่องของ Clinical Practice Guideline ค่ะ ก็คือจะเลือกใช้มาจาก สอง แหล่งหลักๆ ค่ะ ก็คือมาจาก Chest Journal แล้วก็ของ ASH Journal ค่ะ ของ Chest Journal ที่เป็นล่าสุดเลยก็คือจะเป็น Edition เก้า ค่ะ เขาเรียกย่อว่า เอ ที ไนน์ นะคะ แล้วก็ส่วน ASH ก็จะใช้เป็นของเวอร์ชันล่าสุดก็คือปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ค่ะ อันนี้คือ เอ ที ไนน์ นะคะ จะทำโดย American College of Chest Physicians ค่ะ เป็น Evidence Based Clinical Practice Guideline นะคะ อันนี้ดึงมาในส่วนของ Prevention of V T E in Non-Orthopedic Surgical Patient ค่ะ ก็อันนี้นะคะ เราจะมีการทำประเมินเอ่อ optimal thromboprophylaxis in non-orthopedic surgical patient นะคะ เพื่อที่จะประเมิน risk ของ V T E แล้วก็ bleeding complication ก่อนที่เราจะแบบเหมือนมาเลือกใช้ prophylaxis ที่เหมาะสมของแต่ละคนนะคะ ในส่วนของ Chest Journal เองค่ะ ความจริงแล้วมันจะมี paper อยู่เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มี clinical practice guideline สำหรับในหลาย ๆ ประเด็นเลย ถ้าหากเราโฟกัสในเรื่องของ V T E prophylaxis เองอะค่ะ เขาก็ยังแบ่งทั้งไปในส่วนของ orthopedic surgery non orthopedic surgery แล้วก็ในส่วนของคนที่แบบไม่เกี่ยวข้องการผ่าตัดนะคะอาจจะเป็นเป็นพวกเกี่ยวกับ condition ของ internal medicine นะคะ อันนี้ก็ถ้าเกิดเกี่ยวกับ V T E ทั้งหมดก็สามารถมา search เพิ่มเติมได้ตามลิงก์เลยนะคะ ค่ะก็มาที่กลับมาที่ paper ของเรานะคะ ที่เราออกมาคือเป็นเรื่องของ non orthopedic surgery ค่ะ ว่าเขาแบ่งความเสี่ยงของ V T E ยังไงกันบ้างนะคะ ก็ paper นี้ก็จะแบ่งความเสี่ยงมาเป็นสองกลุ่มเอ้สี่กลุ่มหลักๆ ค่ะ ก็คือเป็นความเสี่ยงต่ำมากๆ ความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงปานกลาง แล้วก็ความเสี่ยงสูงนะคะ ก็ในความเสี่ยงต่ำมากเนี่ยก็คือเขาจะประเมินว่ามี estimated baseline risk ว่าจะเกิด V T E ในกรณีที่เกิดไม่ได้ prophylaxis อะไรเลยค่ะ แบบที่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าเกิดความเสี่ยงต่ำก็คือที่โอกาสเกิดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงปานกลางอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเสี่ยงสูงสูงอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ค่ะ โดย cut point ของระดับความเสี่ยงต่างๆนะคะ เขาจะใช้เป็น Roger Score หรือว่าใช้เป็น Caprini Score ค่ะเอามาเทียบเคียง ในสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะคะว่า cut point ของคะแนนของแต่ละอันนะคะ มันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปตามเอ่อประเภทของ surgery ที่คนไข้จะต้องไปทำนะคะ ว่าอย่างเช่นแบบที่ cut point ของ major general thoracic or vascular surgery ก็จะเป็นที่ cut point อันนึง พอเปลี่ยนมาเป็นแบบของ general surgery ต่างๆค่ะ ก็จะเป็นอีกอันนึง แล้วก็พอเป็นของพลาสติกเองก็เป็นอีก cut point หนึ่งค่ะ ว่าจะเห็นว่าสกอร์ที่เขาใช้ในการตัดอะมันจะไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องพิจารณาเลยว่าจะมองคนไข้มีความเสี่ยงมากหรือน้อยหรือเปล่า ก็คือต้องดูว่าคนไข้จะต้องไปผ่าตัดแบบใดค่ะ ค่ะก็นอกจากเอ่อ stratify risk ของคนไข้ที่จะเกิด V T E แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องประเมินเลยก็คือ ดูว่ามีความเสี่ยงในการจะเกิด major bleeding complication มากหรือน้อยยังไงบ้างนะคะ เพื่อที่จะมาพิจารณาการใช้ thromboprophylaxis ค่ะ ก็ใน guideline เองค่ะแบบความจริงมันจะมีโดยละเอียดของแต่ละอันนะคะ อันนี้จะเป็นตารางหน้าสรุปค่ะว่าเขาแบ่งยังไงบ้าง ถ้าเกิดดูอย่างคร่าวๆนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่ายิ่ง risk ของการเกิด V T E มากค่ะ ก็คือเหมือนมันก็จะเริ่มมี เอ่อการใช้ prophylaxis ที่มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นแบบ พอเป็นความเสี่ยงต่ำมากเนี่ยก็เลยไม่ได้ใช้ prophylaxis อะไรเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแค่ความเสี่ยงต่ำธรรมดา ก็คือเขาก็อาจจะ recommend เป็น mechanical prophylaxis นะคะ ก็ prefer เป็น ไอ พี ซี ค่ะ ก็คือเป็น intermittent เอ่อ pneumatic compression ค่ะ แต่ตั้งแต่ความเสี่ยงปานกลางแล้วก็สูงขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าจะเริ่มมีการใช้ยาเข้ามาค่ะ ก็คือจะใช้เป็น พวกเฮปารินนะคะ อาจจะเป็นเอ่อ แอล ดี ยู เอช หรือว่า low molecular weight heparin ด้วยก็ได้ค่ะ ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดความเสี่ยงสูงเลยก็คือจะเห็นว่ามันจะเป็น combine นะคะว่าทั้งตัวยาเองแล้วก็ในเรื่องของ mechanical prophylaxis ค่ะ ก็คืออันนี้คือเราถ้าเกิดดูแค่ความเสี่ยงอย่างนี้ก็คือเรามองอีกอย่างนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเกิด เรามองที่ความเสี่ยงของการเกิด bleeding ด้วย แล้วก็สังเกตว่าเขาก็จะตัดเรื่องเกี่ยวกับการใช้ยาไปนะคะ ก็คือจะเน้นไปที่ mechanical prophylaxis เป็นหลักค่ะ แล้วใน paper นี้เขาประเมินยังไงว่ามีโอกาสเกิด major bleeding มากน้อยแค่ไหนคะ ก็คือเขาก็จะให้ตารางมานะคะว่า เอออะไรบ้างที่เป็น risk factor ที่สำคัญค่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ พวก active bleeding เคยมี major bleeding มาก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่ามี untreated bleeding disorder อยู่ค่ะ ค่ะก็เออ ต่อมานะคะก็เป็น clinical practice guideline อีกอันหนึ่งค่ะของ American Society of Hematology สองพันสิบเก้า นะคะ ก็คือ อันนี้จะเป็น management ของ V T E ค่ะ เป็น prevention ใน surgical hospitalized patient ค่ะ อันนี้ก็คือจะดึงแบบ recommendation มาทั้งหมด สามสิบ อันนะคะ ก็ตาม ในหัวข้อนี้ค่ะ ก็คือจะจะมีแบ่งเป็น recommendation ไปตามประเภทของ surgery นะคะ ก็จะสังเกตว่าแบบหลักการที่เขาคิดก็คือจะคล้ายๆกับของ เอ ที ไนน์ เลยนะคะ ก็คืออย่างแรกเลยคือคุณก็ต้องดูก่อนว่าแบบเขาต้อง go on surgery แบบไหนคะ แล้วก็มาพิจารณาเลือกใช้แบบ ต่างๆ แบบแตกต่างกันไปค่ะ ค่ะ ก็เออกลับมาที่ การ discuss นะคะว่า ถ้าเกิดเราเอาตาม paper ที่อาจารย์ให้มาเนี่ย คือตาม paper เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้ดูแค่เรื่องของ Caprini score แล้วก็เขามองว่าเฉพาะคนไข้ที่ Caprini score มากกว่าเท่ากับ เจ็ด เท่านั้นที่สุดท้ายแล้วอะเออการใช้ chemoprophylaxis จะมีประโยชน์จริงๆ ก็ในจาก evidence ที่หามานะคะ ก็คือ จะสังเกตได้ว่าสุดท้ายแล้วแบบเหมือนในการคิดสกอร์อะไรเงี้ยค่ะ สิ่งแรกที่คุณต้องดูก็คือคุณต้องดูว่าคนไข้จะต้องไปทำการผ่าตัดแบบไหนค่ะ เพราะฉะนั้นในตัว paper นี้เองเนี่ยที่เป็นส่วนของ Meta Analysis อะคือก็คิดว่าสิ่งแรกที่ควรทำก็คือเข้าไปดูรายละเอียดของ paper นะคะว่าที่เขา mention ว่าแบบเขาใช้ cut point Caprini มากกว่าเท่ากับ เจ็ด เนี่ยมันเป็นการทำการผ่าตัดแบบใดค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะเรามาดูว่าสุดท้ายแล้วอะเราเอาใช้ cut point ที่ เจ็ดอะมันเหมาะสมหรือเปล่าคะที่จะเป็นตัวตัดว่าเราจะให้ยาหรือว่าไม่ให้ยา chemoprophylaxis กับคนไข้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ paper นี้นะคะ ก็คือมันเป็น paper ที่อนุญาตให้เฉพาะคนที่แบบ subscribe เข้าไปดูได้ค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้รีวิว paper เต็มว่าเป็นยังไงค่ะ ก็เลยมองว่าถ้าเกิดโดยในเบื้องต้นนะคะ เราอาจจะยังถ้าเกิดเห็นข้อมูลแค่นี้ เรายังไม่อาจสามารถเอาเออ paper นี้มาใช้ได้ค่ะ นอกจากว่าจะไปรีวิวเพิ่มเติมจนได้ in detail ว่าเขามีการเลือกใช้ใน patient กลุ่มแบบไหนกันแน่นะคะ ที่จะเอามาใช้ cut point นี้ค่ะ ก็คือถ้าเกิดตาม cut point ที่มากกว่าเท่ากับ เจ็ด เป็นจริงนะคะ ก็มองว่ามันก็จะช่วยลดต้นทุนของโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าในเรื่องของ cut point ตามของ Caprini score ในตัวของ เอ ที ไนน์ เองอะเขาก็จะเริ่มใช้ยาตั้งแต่ที่ moderate risk ใช่ไหมคะ ก็คือ cut point ของเขามันก็จะต่ำลงมาเนี่ยค่ะก็คือ moderate risk ของ Caprini score ของเขาแบบบางอันใน surgery บางประเภทเนี่ยเขาก็ตัดตั้งแต่ที่ สาม ที่ สี่ คะแนนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันมีการ cut point สูงขึ้นมาจริงแบบมันก็จะเป็นการลดต้นทุนค่ะ แต่คราวนี้ก็คือต้องไปดูใน paper เต็มของโจทย์ที่อาจารย์ให้มาก่อนว่าเขาใช้คนไข้แบบใดกันแน่ค่ะในส่วนของการตอบคำถามข้อที่สองนะคะว่าสุดท้ายแล้วเราควรจะใช้เอ่อ prophylaxis แบบไหนใน perioperative ของ prophylaxis ของ VTE นะคะ ก็คิดว่าก็คือต้องดูทั้งในเรื่องของประเภท surgery ของคนไข้ที่จะทำแล้วก็ต้องพิจารณาในส่วนของเออว่ามีแบบ contraindication ในการให้ในเรื่องของ chemoprophylaxis หรือเปล่าก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาดูว่าควรใช้ยาอะไรค่ะ แล้วก็ทำควรทำตามเออตัว recommendation ตัว clinical practice guideline ค่ะว่าควรจะใช้ยาประเภทไหนเป็นต้นค่ะ ค่ะต่อมาในคำถามข้อที่ สาม นะคะ ก็คือเออเป็นเรื่องของวิธี prophylaxis management ในโรงพยาบาล Ramathibodi ของเราเองนะคะ ของภาควิชาศัลยกรรมค่ะ ก็อันนี้นะคะก็คือเป็นแหล่งหาข้อมูลของเรานะคะ ก็คือความจริงแล้วสามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของภาควิชาได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกไปที่สาขาของ Vascular ค่ะ มันก็จะมีเอกสารประกอบของที่อาจารย์ณัฐศิริทำเอาไว้ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของเอ่อ guideline ของที่รามาทำเองค่ะ ความจริงแล้วก็คืออ้างมาจากของ เอ ที ไนน์ เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้ Caprini Score เป็นหลักค่ะ ก็คือข้อที่หนึ่งเลยของ management เลยก็ต้องประเมินก่อนว่าเออผู้ป่วยอ่ะมีโรคลิ่มเลือดอุดตันอยู่เดิมอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วหรือว่ามีการที่จะต้องทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีเคยวินิจฉัยเป็น วี ที อยู่เดิมแล้ว หรือว่ามีกินยาต้านการแข็งตัวของเลือดอยู่เดิมอะค่ะ ก็คือแนะนำให้ปรึกษาเออศัลย์วาสก่อนนะคะ เพื่อประเมินก่อนปรับเปลี่ยนการผ่าตัดค่ะ ค่ะ ก็ต่อมาค่ะก็คือในข้อที่สองก็คือจะต้องประเมินความเสี่ยงของการเกิด วี ที อี ค่ะ ก็คืออาจารย์ก็ใช้เป็น Caprini Score เหมือนกันค่ะ ก็คือตามของ Chase Journal เลยค่ะ ที่จะแบ่งความเสี่ยงเป็นสี่กลุ่มค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ ก็คือประเมินข้อห้ามของการให้เอ่อตัว prophylaxis ค่ะ แล้วก็ข้อสี่เองก็คือประเมินภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลังผ่าตัด แล้วก็มีการเฝ้าระวังผลแทรกซ้อนของการให้ prophylaxis ที่เราทำไปค่ะ ก็คือทางรามาเองอะก็สังเกตว่าพอหลังจากมีการทำ guideline แบบเป็นอันกลางให้อะค่ะ ก็พบว่าอัตราการเกิด วี ที ก็คือลดลงค่ะ ก็อันนี้ก็เป็น pre-op checklist ที่ของทางรามาทำเอาไว้นะคะ ก็คือความจริงแล้วมันก็คือจะเป็นไปตามของ เอ ที ไนน์ เลยค่ะ ว่าเขาทำว่าเขาแบบประเมินอะไรยังไงบ้างค่ะ โดยส่วนตัวก็คือมองว่าแบบเหมาะสมแล้วค่ะ เพราะว่าก็ใช้แบบใช้ตาม guideline กลางที่เขาใช้กันทั่วโลกประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แบบเหมือนอัปเดตด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ก็ที่อาจารย์ให้ไปค้นหาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของยาเออ NOAC นะคะ ก็คือเป็น Novel Oral Anticoagulant ค่ะ ก็อันนี้จะดึงข้อมูลมาจาก เอ เอช เอ Journal สองพันสิบห้า นะคะ ก็คือจะเป็น overview ของ NOAC ค่ะ ค่ะ ก็คือ NOAC นะคะ ก็มันจะมีคำเรียกหลายอันเลยค่ะ แบบบางบางตัวย่อก็เรียกว่า DOAC ค่ะ ก็คือมันจะเป็น non-vit K antagonist oral anticoagulant ค่ะ หรือว่าจะเรียกแบบเป็น new oral anticoagulant ก็ได้ค่ะ คือย่อเป็น NOAC เหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเกิดเราใช้ตัวย่อนี้นะคะ คือเราจะสื่อถึงยาสี่ตัวด้วยกันหลักๆค่ะ ก็คือจะมีเอ่อ dabigatran นะคะ ที่จะเป็น inhibit ตัว thrombin ค่ะ แล้วก็มี rivaroxaban มี apixaban แล้วก็ edoxaban นะคะ ที่จะเป็นตัว inhibit factor เท็น เอ ค่ะ ก็สังเกตชื่อง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดแบบเป็น xaban นะคะ ก็แบบมันมีตัว X แล้วก็ A ค่ะ ก็คือเป็น inhibit factor เท็น เอ ค่ะประมาณนี้ค่ะ ก็ ในส่วนของ article นี้นะคะ ที่เขาเอามาพูดก็คือจะพูดถึงมี objective ในการพูดทั้งหมด หก ข้อด้วยกันค่ะ ก็คือจะมีการเปรียบเทียบ pharmacological profile ของ NOAC แล้วก็ warfarin ก็คือเป็นเอ่อตัวตัวยาเดิมนะคะ แล้วก็ข้อที่ สอง เลยก็คือจะ identify dose ของ NOAC ที่จะเอาไปใช้ในแต่ละ indication ที่รับการ approve แล้ว และในข้อที่ สาม คือจะ provide overview ของเอ่อตัว phase สาม trial ที่ทำใน NOAC นะคะ แล้วก็จะแบบพูดในประเด็นของโรคต่างๆ ที่เขาเอาไปเอ่อทำ trial มานะคะ แล้วก็ข้อที่ สี่ ก็คือมีการ brief ongoing study ของ NOAC เพื่อที่จะทำใน new indication อื่นๆ ค่ะ แล้วข้อที่ ห้า ก็คือจะมีการ review emerging real world data เกี่ยวกับ NOAC ค่ะ ส่วนข้อที่ หก ก็คือจะเป็น highlight potential opportunity for NOAC แล้วก็ identify remaining challenge ของ NOAC นะคะสำหรับตัวสไลด์นี้นะคะ จะขอรีวิวสั้นๆของ article นี้นะคะ ในประมาณ สี่ ประเด็นค่ะ ก็คือในตัวข้อ หนึ่ง ข้อ สอง แล้วก็ในข้อ สาม นะคะ ก็คือจะขอ overview ในตัวของเฉพาะเรื่องของ thromboprophylaxis ที่เกี่ยวข้องกับ paper นี้ค่ะ paper ที่อาจารย์ให้มา แล้วก็ในเรื่องของ remaining challenge ของ NOAC ค่ะ ในเรื่องแรกนะคะ ก็คือในประเด็นแรกที่เราจะ discuss เกี่ยวกับ NOAC เทียบกับ warfarin ซึ่งเป็นยาเดิมที่เราใช้กันอยู่นะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเอ่อ onset แล้วก็ offset ของยาค่ะ ก็คือใน NOAC อ่ะมันจะเป็นมีทั้ง rapid onset แล้วก็ offset ของยาแบบดีกว่า offset เอ้ยดีกว่า warfarin มากๆค่ะ ก็เพราะว่าตัว warfarin เองอ่ะกลไกของมันมันจะไป inhibit vit K epoxide reductase ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นเอนไซม์ที่พอถูก inhibit แล้วอ่ะมันก็จะทำให้ oxidize vit K ในตับลดลง พอ vit K ที่ oxidize ในตับลดลง มันก็เลยจะทำให้ functional level ของ vit K dependent clotting protein แบบก็คือลดลงอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบมันไม่ใช่ inhibit โดยตรงเมื่อเทียบกับของ NOAC ค่ะ ซึ่งแบบ NOAC อะมันจะเป็น inhibit ตัวเอ่อ factor โดยตรงเลย มันก็เลยทำให้ออกฤทธิ์ได้เร็วกว่า แล้วก็ offset ก็คือเร็วกว่าค่ะ ก็พอเทียบกันว่าแบบ onset offset มันช้าหรือเร็วมันมีผลยังไง ก็คือมันจะมีผลกับการใช้ยาค่ะว่าอย่างวอร์ฟารินเดิมเนี่ยแบบสมมติเวลาพอจะเปลี่ยนยาปรับยาเนี่ยค่ะแบบด้วยเอ่อ duration onset กับ offset มันช้า มันก็เลยทำให้จำเป็นต้องมีการ bridging ยาตลอดเลย ก็คือจะสังเกตว่าแบบพอเขาจะโฮยาอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีการ bridging แล้วก็ใช้ enoxaparin มาใช่ไหมคะแบบในโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็พอแบบมันต้องมีการ bridging นู่นนี่นั่นเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะทำให้แบบ complicate ตัว peri procedure แบบ management ไปด้วยค่ะ ก็เราก็เลยมองว่าถ้าเกิดว่าแบบมันไม่ต้องมีการ bridging เรามี onset กับ offset ยาที่ค่อนข้างเร็วเหมือน NOAC ก็คือ NOAC จะค่อนข้างได้เปรียบเมื่อเทียบกับ warfarin ค่ะ ต่อมาก็คือเปรียบเทียบกันในเรื่องของการกำจัดผ่านไตนะคะ ก็เนื่องจากตัววอร์ฟารินมันไม่ได้กำจัดผ่านไตค่ะเมื่อเทียบกับ NOAC เลย ก็คือเพราะฉะนั้น NOAC เองอ่ะมันก็ค่อนข้างต้องระวังในการในการใช้ของผู้ป่วยโรคไตค่ะ ถ้าหากว่าใช้ในผู้ป่วยที่มี creatinine clearance น้อยกว่า สามสิบเนี่ยค่ะ ก็มันจะใช้แบบก็คือใช้ได้แต่แบบ use with caution เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิด creatinine clearance น้อยกว่า สิบห้า ก็คือเราก็จะไม่แนะนำให้ใช้ NOAC เลยค่ะ ก็คืออันนี้จะเป็น NOAC ที่เสียเปรียบเมื่อเทียบกับ warfarin ค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็คือเอ่อเทียบในเรื่องของ drug interaction นะคะ ก็เนื่องจากแบบ warfarin เองอ่ะแบบมันจะค่อนข้างมี drug เอ่อ interaction ที่ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มันจะได้รับผลกระทบมาจากการพวกการกินวิตเคเข้าไปค่ะ ก็คือพวก diet จะมีผลด้วย แล้วก็เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเทียบกับ NOAC ค่ะแบบ warfarin ก็เลยเสียเปรียบเพราะว่า NOAC เองอ่ะมันจะมี drug interaction ที่น้อยกว่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของ diet อ่ะมันไม่ค่อยมีผลต่อ therapeutic dose เท่าไหร่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแบบมันได้รับผลกระทบจากปัจจัยอื่นๆน้อยค่ะแบบ NOAC เองอ่ะมันก็เลยแบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบมาคอย monitor ไอ เอ็น อาร์ เหมือนกับ warfarin เนี่ยค่ะแบบไม่ต้องปรับโดสบ่อยๆแบบ warfarin ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตารางสรุปนะคะ ก็คือจะสังเกตว่าตัววอร์ฟารินแล้วก็เทียบกับ NOAC ทั้ง สี่ ตัวค่ะ ก็คือในข้อที่หนึ่งอย่างที่บอกไปแบบ onset offset ของเอ่อวอร์ฟารินนะคะ มันจะแบบใช้เวลาเป็นวันเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวก NOAC อะมันจะเป็นแค่หลักชั่วโมงเนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนวอร์ฟารินก็คืออย่างที่บอกไปค่ะว่าไม่ขับผ่านไตเลย แต่ว่าตัว NOAC ของยาแต่ละประเทศค่ะ ก็คือจะมีผลต่างกันว่ามีขับผ่านไตเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็เรื่องของ interaction นะคะ ก็คือ warfarin ก็คือจะเป็นแบบ multiple drug interaction เลยค่ะ แต่ว่าถ้า NOAC ก็คือจะแบบมีแค่บางตัวเท่านั้นค่ะ ต่อมาก็คือขอรีวิวสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับว่า NOAC อะปัจจุบันแบบมันถูก approve indication ในในเอ่อโรคอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของ เอ เอฟ แล้วก็อันที่สองเลยก็คือเป็นใช้เป็น VTE treatment ได้ค่ะ เฉพาะ treatment นะคะ แบบถ้าเกิดในส่วนของ VTE prophylaxis อะเขาจะเฉพาะในของ hip แล้วก็ knee arthroplasty เท่านั้นค่ะ ที่เขาเป็น approved indicate แล้วค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือจะขอ overview phase สามของ clinical trial ของ NOAC ค่ะ ก็อันนี้เราจะดูเฉพาะในเรื่องของ VTE prophylaxis นะคะ ก็คือเนื่องจากแบบอันที่ approve จริงๆมันมีแค่เรื่องของ hip แล้วก็ knee arthroplasty ค่ะ ก็เลยเอามา discuss ได้แค่นี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดตาม guideline อะปกติแล้วมันก็จะแนะนำให้ใช้ยาเดิมก็คือเป็น warfarin แล้วก็ low molecular weight heparin ใช่ไหมคะว่าที่จะเอามาใช้แบบเป็น thromboprophylaxis แต่ว่าถ้าเกิดเราเทียบกันแล้วค่ะแบบ NOAC มันอาจจะแบบมีข้อได้เปรียบนิดนึงตรงที่ ที่ยังไง V T E prophylaxis นะคะเขาค่อนข้างแนะนำที่จะให้แบบ extend ไปยาวนานถึง สองถึงสี่ week หลังผ่าตัดนะคะถ้าเกิดเราใช้วอร์ฟอรินที่แบบมันต้อง monitoring เยอะๆ หรือว่า molecular weight heparin ที่แบบมันจำเป็นจะต้องแบบมาฉีดที่โรงพยาบาลเนี้ยค่ะ NOAC ซึ่งแบบเป็นยากินนะคะ แล้วก็แบบเป็น fixed dose แบบไม่ต้องมาปรับโดสบ่อยๆ ก็มองว่ามันอาจจะเป็นยา alternative ที่เหมาะสมมากกว่าหรือเปล่านะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ยังแบบไม่ได้มี study ที่ชัดเจนนะคะว่า NOAC ได้เปรียบในเรื่องอื่นๆอย่างใด ค่ะ ต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องของ challenge ของ NOAC ค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยก็คือราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็เมื่อเทียบกับ ของวอร์ฟอรินแล้วค่ะ ซึ่งแบบมี vit K เป็น antidote นะคะ ก็คือ NOAC ยังไม่มี antidote จริงๆของมันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของ adherence ค่ะ ก็คือเนื่องจาก NOAC อะมันเป็นยาที่ onset แล้วก็ offset แบบมันเร็วมากๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากินยาคลาดเคลื่อนไปค่ะ แบบมันก็จะส่งผลกับเลเวลของยาได้ง่าย แล้วก็ปกติวอร์ฟอรินที่แบบสมมติมันจะกินแค่แบบ โอ ดี เงี้ยค่ะ แต่ว่า NOAC มันต้องส่วนมากมันจะให้กินเป็น บี ไอ ดี อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมองว่าเป็น concern เกี่ยวกับ compliance ของผู้ป่วยค่ะ แล้วก็ challenge อีกประเด็นสุดท้ายนะคะของ NOAC ค่ะก็คือแบบมันก็ยัง การ monitor NOAC เนี่ยค่ะก็อาจจะยังคงจำเป็นในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าอย่างเช่นในคนแก่แล้วก็คนที่มีปัญหาไตไม่ดีค่ะเพราะว่า เราก็ควรจะประเมิน NOAC ต่อไปว่าต้อง optimize dose หรือเปล่า ต่อมาในหัวข้อสุดท้ายนะคะคำถามข้อที่ห้าค่ะในเรื่องของ โควิด สิบเก้า dilemma นะคะก็จะขอ discuss ในประเด็นต่อไปนี้ค่ะเลยก็คือ หนึ่ง การเกิด วี ที อี ในผู้ป่วยโควิดนะคะแล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือ management ของ วี ที อี สำหรับผู้ป่วยโควิดค่ะแล้วก็ในเรื่องสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับว่าการฉีดวัคซีนโควิดอะมันมีผลกับ วี ที อี หรือเปล่าค่ะ ค่ะก็ความจริงแล้วนะคะถ้าเกิดเราดูตามเว็บของทาง แอช เองนะคะเขาก็จะมีใน part ส่วนตอบ เอฟ เอ คิว เกี่ยวกับทั้งโควิด สิบเก้า แล้วก็ วี ที อี หรือว่า anticoagulant นะคะ ก็ถ้าอิงตามเว็บของ แอช นะคะในเรื่องของว่าเอ่อการเกิดโควิด สิบเก้า น่ะ การที่เกิดโควิด สิบเก้า น่ะมันมีผลต่อการเกิด วี ที อี หรือเปล่าคะซึ่งเขาก็ตอบไว้นะคะว่าความจริงแล้ว incidence แบบมันค่อนข้างหลากหลายในหลาย paper มากเลยค่ะแต่ว่าถ้าอิงตาม meta analysis ที่เอา หกสิบหก observational study มาค่ะ ก็จะพบว่า เอ่อ วี ที อี ในผู้ป่วยโรงโรงพยาบาลก็คือ มันจะแบบเหมือนมี มันจะในผู้ป่วยโควิดที่นอนโรงพยาบาลค่ะก็คือจะมีสูงค่ะก็เขาจะพบ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยในในกรณีที่แบบไม่ได้ทำอัลตราซาวด์นะคะแล้วก็ในกรณีที่ทำอัลตราซาวด์ก็คือจะพบมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดนอนใน ไอ ซี ยู นะคะก็คือเปอร์เซ็นต์การเกิดก็ยิ่งสูงขึ้นค่ะก็คือมีถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ทำอัลตราซาวด์แล้วก็ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่ทำอัลตราซาวด์ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ เออในผู้ป่วยโควิดเองแล้วก็ยิ่งมี medical condition อื่นๆนะคะ แบบมันยิ่งป่วยหนักค่ะอย่างเช่นแบบมีเอ่อ associate risk factor เยอะๆค่ะ ก็จะยิ่งเพิ่ม risk ของการเกิด V T E นะคะเมื่อเทียบกับคนที่เป็น mild หรือว่า asymptomatic เอ่อของคนไข้โควิดค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น paper ที่เขาเออดึงข้อมูลมาตอบคำถามเมื่อกี้ค่ะ ก็คือตอบสั้นๆค่ะ ก็คือเกี่ยวค่ะ ค่ะต่อมานะคะก็อีกประเด็นหนึ่งที่เขาช่วยตอบนะคะ ก็คือแบบเกี่ยวกับ special consideration สำหรับ V T E หรือว่าพวก เอ่อ AFib stroke prevention ใน โควิด สิบเก้า patient นะคะ ว่าแบบถ้าเกิดในการพวกเลือกใช้ยาอะไรเงี้ยค่ะ แบบมัน มันต้องคิดมากอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เพราะว่าแบบเป็นผู้ป่วยโควิดด้วยค่ะ ก็คือเหมือนสำหรับตัวยาหลายๆอันเลยค่ะ ที่ใช้ treat โควิดอะค่ะ แบบมันก็จะแบบเหมือนไปมี interaction กับยาที่เราใช้ treat V T E ได้ค่ะ อย่าง dexamethasone เองก็คือจะเป็น inducer ของ ซี วาย พี เอ โฟร์ ค่ะ เพราะฉะนั้นแบบ เออ แต่ว่าการที่มี drug interaction กับ DOAC เองอะมันก็คือยังเป็น unknown อยู่ค่ะ แต่ว่าในส่วนของ rivaroxaban แล้วก็ apixaban นะคะ มันจะมี significant drug interaction เลยเกี่ยวกับกับยา ritonavir ค่ะ ซึ่งแบบอันนี้มันเป็นส่วนผสมหนึ่งใน Paxlovid ที่เราจ่ายกันอยู่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ยิ่งในการที่เราจ่ายร่วมกันนะคะ ที่แบบให้ทั้ง apixaban หรือว่า เอ่อ rivaroxaban นะคะ ก็คือมันจะเพิ่ม risk ของการ bleeding ขึ้นไปอีกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ไปหา paper เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าจะสังเกตว่าแบบในการที่เราจะแบบเหมือนจ่ายยาให้คนไข้แล้วเราใช้พวก Caprini Score สองพันห้าร้อย ตามปกติอะค่ะ ก็คือแบบมันจะแบบไม่ได้กล่าวถึง เออเกี่ยวกับการป่วยเป็นโควิดเลย อันนี้ก็เลยไปหามี paper ค่ะว่าแบบมี paper ไหนที่ include เกี่ยวกับเรื่องโควิดหรือเปล่า อันนี้ก็จะคือเป็น paper หนึ่งจาก Journal of Vascular Surgery ค่ะ ก็คือทำเขาจะเปรียบเทียบนะคะระหว่าง Original กับ Modified Caprini Score ค่ะ แล้วก็มาประเมินในการทำในผู้ป่วยโควิดนะคะ ก็คือ ใน Modified Score เขาจะทำการเพิ่มคะแนนของ D-dimer เข้าไป แล้วก็ Specific Score เกี่ยวกับผู้ป่วยโควิดเข้าไปค่ะ ก็คือถ้าเกิดผู้ป่วยที่ไม่มีอาการอ่ะ เขาจะให้สองคะแนนบวกเข้าไป แล้วก็ให้สามคะแนนสำหรับคนที่มีอาการ แล้วก็ให้ห้าคะแนนเลยสำหรับคนที่มีอาการ แล้วก็มี positive D-dimer ด้วยค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ใน study เองก็คือบอกว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็น modified Caprini score ค่ะ ก็คือความจริงแล้วแบบการใช้ Caprini score อันเดิมก็คือสามารถใช้ประเมิน V T risk stratification ในผู้ป่วยโควิดได้ ค่ะ แล้วก็ในการคุยกันข้อเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า vaccination อะมามีผลต่อการเกิด VTE หรือเปล่าค่ะ ก็อันนี้นะคะก็คือเอามา paper หนึ่งค่ะ ก็จะทำเป็น cohort study ค่ะ อันนี้ก็คือทำมาแบบในผู้ป่วยประมาณ เจ็ดแสน คนค่ะ แล้วก็ใช้วัคซีนใน ยู เอส ต่างๆค่ะ ก็คือมีทั้ง Pfizer Moderna Johnson and Johnson เป็นต้นค่ะ ก็เท่าที่ทำอยู่แล้วค่ะ ก็คือพบว่าไม่ไม่ได้มี increased risk สำหรับ acute VTE ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ลิงก์จะลิงก์สไลด์นี้จะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ